เหรียญครบหนึ่งร้อยปี การฝึกหัดครูไทยสองบาทแบบนี้ ใครมีเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอในช่อง Super Coin Channel ได้เลยนะครับ ว่านักสะสมเล่นหากันหรือเปล่า ถ้าเล่นหาเล่นหากันราคาเท่าไหร่ ใครมีเหรียญนี้ต้องฟังให้ได้นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นำพา เอฟ ซี มาทำความรู้จักกับเหรียญสองบาทวาระนี้ครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Super Coin Channel ของผมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือเหรียญสองบาทนะครับ วาระอีกวาระหนึ่งนะครับ ต้องถือว่านะครับเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ซึ่งนะครับหลายๆท่านนะครับมีสะสมกันก็คือเหรียญสองบาทครบหนึ่งร้อยปีของนะครับการฝึกหัดครูไทยนะครับ เอฟ ซี ครับเหรียญนี้มีขบวนการผลิตหนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับตามคู่มือเล่นกันนะครับเล่นกันราคานะครับถ้าไม่ผ่านใช้ก็นะครับอยู่ที่หลักสิบนะครับแต่ในคู่มือประเมินนะครับไม่เกินสามสิบบาท เอฟ ซี ครับยิ่งนะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับอ่าก็คือนักสะสมเขายังไม่เล่นกันนั่นเองนะครับแต่นะครับนักสะสมเขาเล่นกันนะครับที่เป็นเซตนะครับผมเซตก็คือนะครับเซตครบทั้งนะครับทั้งหมดนะครับทุกวาระเลยของเหรียญสองบาทนะครับผมนี่คือนะครับรูปแบบของนักสะสมที่เล่นหากันนะครับนักสะสมส่วนใหญ่จะเก็บครบเซตแล้วก็มีแฟ้มนะครับหรืออัลบั้มนะครับไว้เป็นวาระวาระเหมือนกับเหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับที่ผมนะครับได้มาแล้วก็ขายให้กับ เอฟ ซี ไปนะครับสำหรับนะครับเหรียญนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับถ้าใครมีนะครับก็คือช่อง Super Coin นะครับขอแนะนำว่าให้ท่านนะครับเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องส่งมาขายนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับนักสะสมเขานะครับเล่นหากันในเหรียญเดี่ยวๆนะครับเขายังไม่เล่นกันนั่นเองครับใครมีนะครับจะสภาพนะผ่านใช้หรือไม่ผ่านใช้ก็นะครับผมก็แนะนำว่านะครับให้เก็บไว้เลยนะครับเก็บสะสมไว้เลยให้อยู่ในรูปครบเซตเนื่องจากว่าวาระนี้นะครับไม่ใช่ตัวติดนิยมอะไรนักสะสมจึงไม่เล่นหากันนั่นเองครับ เอฟ ซี ก็นะครับเป็นความรู้ดีๆนะครับจากช่อง Super Coin Channel ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลที่ลงในคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็น้อมรับคำติชมจาก เอฟ ซี อีกครั้งด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ